สวัสดีครับพบกับช่องเตชินท์ยี่หวาFamily แล้วนะครับ วันนี้เตชินท์ยี่หวาFamily ก็พา มาชมบรรยากาศน้ำตกเขาอีโต้นะครับ ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถนะครับ
ซึ่งน้ำตกเขาอีโต้นะครับ ก็จะเป็นธารน้ำที่ไหลผ่านโขดหินน้อยใหญ่นะครับ ลดหลั่นกันเป็นชั้นๆ ความสูงก็ไม่ได้สูงมากอะไรนะครับ
ส่วนทางด้านนู้นนะครับ จะเป็นร้านอาหารมีร้านอาหารให้บริการนะครับ มากมายหลายอย่างทั้งอาหารตามสั่ง ส้มตำไก่ย่างนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีครับผม เดี๋ยวก่อนลงไปชมบรรยากาศของน้ำตกเดี๋ยวจะพาไปดูทางด้านนู้นนะครับ มีศาลาไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนั่งพักผ่อนนะครับ นี่ก็เป็นศาลานะครับ ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ไว้นั่งพักผ่อนนะครับ บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นธรรมชาติมากๆครับผม ใครที่ชอบเที่ยวป่าเที่ยวเขาเที่ยวน้ำตกนะครับ เชิญมาได้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว อีกหนึ่งแห่งของจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ซึ่งจุดเด่นของน้ำตกเขาอีโต้ ก็จะอยู่ที่ธารน้ำที่ลดไหลลดระดับกันลงมาเป็นชั้นๆนะครับ ผ่านโขดหินที่น้อยใหญ่รูปร่างแปลกตา ชวนน่าพิศวงท่ามกลาง
Wow.
ธรรมชาตินะครับ
ก็หลังจากที่พาชมบรรยากาศข้างบนเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะลงไปชมน้ำตก ข้างล่างกันเลยนะครับ ว่าจะสวยงามจะน่าเล่นแค่ไหนครับ เชิญไปชมได้เลยครับ
น้ำตกสายนี้ก็ยังเป็นที่นิยมนะครับของนักท่องเที่ยว และคนในท้องถิ่นนะครับ ซึ่งมาพักผ่อนกันในช่วงวันหยุด เพราะน้ำตกเขาอีโต้ชั้นที่ 1 และชั้นที่ 2 นั้นค่อนข้างปลอดภัยนะครับ สามารถลงเล่นน้ำได้ น้ำตกเขาอีโต้ จะมีปริมาณน้ำมากที่สุดในช่วงฤดูฝนนะครับ ส่วนในช่วงฤดูร้อนปริมาณน้ำอาจจะลดลงบ้างนะครับ ตามสภาพอากาศ แต่ส่วนใหญ่ในช่วงสุดสัปดาห์ ก็จะมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวชมธรรมชาติและพักผ่อนหย่อนใจนะครับ และถ้าอยากชมต้นกำเนิดของน้ำตกสายนี้ ไม่ไกลกันนักก็คืออ่างเก็บน้ำจักรพงษ์ ซึ่งไม่เพียงเป็นต้นธารน้ำของน้ำตกเขาอีโต้เท่านั้น ก็ยังมีวิวงามๆให้ได้ชมกันอีกด้วยนะครับ
Wow.
น้ำตกเย็นๆนะครับ ไหลลงมาจากเขาอีโต้นะครับ น้ำ ไม่ลึกมากนะครับ ก็มีพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับ มากมาย ให้มาศึกษานะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งปลายน้ำนะครับ อันนี้เป็นฝั่งปลายน้ำ ที่น้ำตกไหลลงไป สวยงามมากครับ ธรรมชาติมาก ก็เดี๋ยวจะพาไปดูทางด้านบนนะครับ ทางต้นน้ำ ทางด้านนี้นะครับ เขาก็จะมีฝาย กักเก็บน้ำไว้นะครับ ทางด้านนี้ เพื่อไว้ชะลอน้ำนะครับ ทางด้านนี้บนเนินตรงนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็สามารถนั่งพักผ่อนได้นะครับ วันนี้ผมก็พา เด็กๆนะครับ มาชมบรรยากาศแล้วก็มาเล่นน้ำเย็นๆนะครับ จาก ที่ไหลมาจากบนเขาอีโต้นะครับ เย็นสบายผ่อนคลายนะครับ มาเพิ่มพลังบวกนะครับ ในการทำงาน ผมบอกเลยว่า บรรยากาศสวยงามมากครับ มาแล้วไม่ผิดหวังครับผม
ถึงแม้เป็นธารน้ำตก ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ จุดเด่นก็อยู่ตรงที่สามารถเข้าไปนั่งพักผ่อนในแนวโขดหินของตัวน้ำตกได้ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องเตชินท์ยี่หวาFAMILY ด้วยนะครับ ขอฝากบรรยากาศน้ำตกเขาอีโต้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ